สวัสดีครับทุกคน Google Cloud เพิ่งเปิดตัว Google Cloud Universal Ledger หรือ GCUL Blockchain Layer 1 ที่ออกแบบมาเพื่อสถาบันการเงินโดยเฉพาะ GCUL เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาระบบการเงินปัจจุบันที่ช้า ซับซ้อน และมีค่าธรรมเนียมสูง โดยเฉพาะการโอนข้ามประเทศ เป้าหมายคือ อัปเกรดระบบเดิมให้ทันสมัย ไม่ใช่สร้างเงินใหม่ จุดเด่นหลักของ GCUL 1. ง่าย ใช้งานผ่าน API เดียว รวมหลายสกุลเงินและสินทรัพย์ได้สะดวก 2. ยืดหยุ่น รองรับธุรกรรมจำนวนมาก ตั้งโปรแกรมอัตโนมัติได้ และเขียน Smart Contract ด้วย Python 3. ปลอดภัยและถูกกฎหมาย ระบบ Private Permissioned ผ่าน KYC และ Audit เหมาะกับธนาคารใหญ่ GCUL ยังเชื่อมกับ AI และ Big Data ของ Google Cloud เพื่อช่วยวิเคราะห์ธุรกรรม จัดการสภาพคล่อง และตรวจสอบกฎระเบียบแบบ Real Time ตอนนี้ GCUL อยู่ในช่วง Private Testnet โดยมี CME Group เริ่มทดลองแล้ว และคาดว่าจะเปิดเต็มรูปแบบในปี 2026 นี่คืออีกก้าวสำคัญของ Google Cloud ที่จะทำให้ธุรกรรมทั่วโลก เร็วขึ้น ถูกลง และปลอดภัยยิ่งขึ้น